หลักคิดหลักธรรมนำชีวิต วันนี้อยากพาทุกคนไปเรียนรู้หลักธรรมจากเป็ดน้อย เป็ดน้อยกลุ่มหนึ่งได้มีโอกาสมองเห็นนกอินทรีบินอยู่บนท้องฟ้า จึงมีความรู้สึกว่านกอินทรีนั้นดูยิ่งใหญ่และดูเป็นสิ่งที่น่าเลื่อมใสและอยากจะเป็นอย่างนกอินทรีเหลือเกิน จึงพา กันทั้งฝูงไปหานกอินทรี เมื่อไปพบนกอินทรีนกอินทรีก็บอกว่าเมื่อเจ้าตั้งใจขนาดนี้ข้าก็จะสอนเจ้าบิน เป็ดก็ใช้เวลาในการเรียนรู้กับนกอินทรีเป็นเวลาหนึ่งวัน เรียนรู้จนบินแล้วก็สามารถที่จะลอยไปสู่ท้องฟ้าและอากาศได้ เมื่อไปสู่ท้องฟ้าและอากาศ ช่วงเย็นจนเรียนรู้สำเร็จ นกอินทรีก็จากไป นกอินทรีก็ถามว่าแล้วพวกเจ้าจะกลับอย่างไร ปรากฏว่าเป็ดทั้งกลุ่ม ก็ใช้วิธีการเดินกลับไปยังทุ่งนาหรือว่าน้ำที่เขามา สิ่งที่ได้เรียนรู้จากเจ้าเป็ดน้อยนั้นก็คือ เราทุกคนเป็นเหมือนเป็ดที่มักจะเรียนรู้สิ่งต่างๆแต่ไม่ค่อยนำไปใช้ เรามักจะเรียนรู้สิ่งต่างๆแต่ไม่ค่อยนำไปปฏิบัติ เพราะว่าสุดท้ายเรามักอยากจะทำในสิ่งที่คนอื่นเป็น แต่ไม่ค่อยเห็นคุณค่าในสิ่งที่ควรทำเท่านั้นเอง วันนี้ก็เลยเอานำหลักธรรมเล็กๆมาเป็นธรรมทานในการเรียนรู้หลักธรรมจากกลุ่มเป็ดน้อย อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับชมครับ